ตัวหน้าสวยตัวหน้าสวยตัวหน้าสวย สุดแล้วโอ้โหตัวล่างนี้ใหญ่ โอ้ย ตัวล่างมาเลยนะ เอ้าเมื่อกี้ถูกหลุดได้ไงวะ ตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อน รอผมก่อน รอผมหน่อยรอผมหน่อย รอผมหน่อยรอผมหน่อย ตัวนู้นก็ได้วะ ตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ใหญ่
ยิงไปมั่วแม่งถูก เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาว่าข้างหน้านั้น
เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้ข้างโคอะ เลยวัดข้างโคมาแล้วแหละ เขาบอกก็ร้องอยู่หน้าบานเลย เฮ้ยเอออยู่หน้าเลย อืมมาร้อง อืม ดีน
สวัสดีครับพี่ๆนะนะวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะมายิงปลาล่องครับ มีคนโทรบอกว่าล่องเต็มแม่น้ำเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับนะนะ
ตัวสวยนะนะ ตัวสวยเลย โอ้ย ตัวนี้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  อือหืออือหือ โดน ตัวข้าวๆเลย วิ่ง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  ตัวข้าวๆเลย อือหือ นี่ นะ เบลอเบลอ ไอ้ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่โดนป่ะ ไม่ทัน ข้าววัวเลย ไอ้ตัวนี้ย่อยเนาะ เนี่ยตัวเนี้ย ย่อยเนาะ ไหวแล้วไหวแล้ว ไหวแล้ว วิ่ง อือหือชาวปลา โอ้ยตัว โอ้ยใหญ่ ใหญ่ เป็นโล ใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่ไหมล่ะ ดูดิ เป็นโล ตัวล่างใหญ่ตัวล่างใหญ่ โดน โดน อือหือ อื้อหือพักฟังขึ้นมาด้วย หนักเลยทีนี้ นี่ ดูดิตัวดิ อันนะอ้วนๆทั้งนั้น มาแล้ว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  ร้องมาเป็นใต้เลยนะนะ เราก็คัดเอาสิ คัดเอาสิตัวใหญ่ตัวเล็กคัดเอา โอ้วิ่ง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  นี่ดูตัว เล็กที่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้วร้องมาแล้วร้องมาแล้ว แต่มันฉลาดพอซึ่งต้นไม้นี่มันก่อยจะลงลึก ลงลึกลงลึกลงลึก โอ้ไม่ถูก ตัวนี้ใหญ่ ลองข้าวมาลองข้าวมา ลองข้าวมา วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งโดนดีป่ะไม่รู้ โอ้ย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  แรง แรงโคตรดี อือหือ โดนกลาง มาเนาะ เบิ่มเบิ่ม โอ้โคตรใหญ่ตัวนี้โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โอ้ยวิ่ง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  โคตรใหญ่ ผมไม่ยากดึงเลยกลัวโดนไม่เต็มเดี๋ยว ดูก่อน ตัวแดงแป๊ดเลย โคตรแดงนะตัวเนี้ย เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้โหโดนสั้นด้วย ตัวเป็นโลเลยตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่จริง ตัวนี้โลกว่า โอ้ยดูดิ นะ ตัวดิ โคตรโคตรใหญ่ เดี๋ยวผมเอาปลาไปเทกันรอบนึงดีกว่า เดี๋ยวดิ้นรน ตัวนั้นดีตัวนั้นดีโดนไหม มันโดนนะมันแทกแป๊บเลย โดน โดน เห็นตัวมันพลิกแป๊บ เห็นตัวมันพลิกหลบแป๊บ อย่างว่าถ้าโดนสั้น ตัวไม่ขี้เหร่เลยนะนะ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้น อืม วิ่ง ตัวลุ้นลุ้น ตอนนี้ตัวใหญ่ไม่ร้องยิงลุ้นลุ้นกัน ตัวเป็นโลยังไม่ค่อยมา ไม่ธรรมดานะตัวนี้ ไม่เล็กหรอก ตัวนี้สวย หัวแดงแต๊ดหัวแดงแป๊ด โอ้โหดิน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  มาดูดิหัวแดงอะ หัวแดงแป๊ดหัวแดงแป๊ด แดงจริงๆตัวนี้ หัวแดงแป๊ดเลย นะ ตัวดิตัวสวยจัดเลย รอตัวใหญ่เลยรอตัวใหญ่เลย จะมาถึงผมเบาแค่นั้นแหละ กลัวจะมาแค่ต้นไม้ก็ พุบ นั่นไงล่ะ โอ้โห ตัวใหญ่จริง ตัวนี้ตัวใหญ่ มาถึงพ่อมพุบจริง แน่นอนวะ แน่นอนจริง ให้ด้วยนะพุบแล้วให้ด้วยนะ ให้ไปเลยนะนะเอ้ย โอ้ตัวเบลอเลย ตัวโคตรใหญ่ ไอ้หมิงไอ้หมิง ตัวนี้ลุ้นๆยิงไปก่อน ตัวใหญ่ยิงโอ้โหร้อง โคตรใหญ่เลย นะ ตัวเล็กที่ไหน วิ่งวิ่ง สวยสวยเลยตัวเนี้ย วิ่ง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  เฮ้ยอย่าพัน โอ้โหครับผม โอ้โหตกเป็นโลเลยมั้ง นักป้องไง โอ้โหอ้วน อุ้ย ตัวนี้ไม่เล็กเลย ตัวนั้นสวยน็อกเลย น็อกเลย ข้าโบะ มันต้องดิ้น โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่ร้องนะ นี่นะ หลับเลยตัวขนาดนี้ ตัวนี้ลอย ขึ้นล้อไปนั่นแหละโอ้ โอ้โห โคตรตึงโคตรฉลาด จบด็อกเตอร์มาหรือยังไง ถึงล้มลบแมป ล่องมาทลาถึงต้นไม้โลบลงครับลงลึกเลย ฉลาดจริงๆป่า นี่ตัวไส้เลย สวยๆเลย ไอ้หินไอ้หนิงไอ้หนิง วิ่ง เอ้า อะไรปื๊ดเดียวลุดให้ไปเลย ด่วนนะนะ ต้องแดงก็โดนคีบมัน อู้ตัวเบลอเลย อืม ลองมาขาวๆลองมาขาวๆ โอ้ยห่าเห็นใต้น้ำถึงว่าตัวใหญ่ ใต้น้ำ นึกว่าตัวใหญ่ดูดิ แค่นี้เอง เฮ้ย นี่ มุดอะไรวะ เฮ้ยมันเห็นอะไรวะมันมุด อะไรวะ มันขึ้นยางปุ๊บมุดเลย ตัวใหญ่ด้วย นี่ก็ตัวไม่ใหญ่ตัวรุ่นรุ่น รุ่นฝ่ามือ ตัวใหญ่ไปไหน ตัวเป็นโลมันร้องไห้ไปเลยนี่ เลือดตัวแค่นี้ตัวนี้ก็เอาให้นะนะใหญ่อยู่ ตัวรุ่นรุ่นยิงหมด ตอนนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ นี่ เลอ ไปเร็วทั้งวะ ไปโคตรไว นั่นตัวนั้นตัวใหญ่ ตัวนั้นตัวใหญ่ ยิงตัวใหญ่ก่อนเลือกยิงตัวใหญ่ก่อนวิ่งดิ วิ่งดิโอ้ เลือกยิงตัวใหญ่ก่อน มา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  โดนปลายย่างนี่นะตัวเบลอ เฮ้ย ยี่เย็นนึกก็หลุด นึกก็หลุดนะนะ ลุ้นลุ้นยิงหมดตอนนี้ ตัวไซโลไม่ล่องอะ นี่ก็ไม่ธรรมดาหรอก นี่ก็ตัว สามตัวโลได้ นี่ ฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือ โอ้โห จะเหนียวอยู่แล้ว รู้มากจริงๆวิ่งดิ วิ่งไปดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวเลื่อนรุ่นนะนะ วิ่งไปดิวิ่งไปดิ วิ่งไปดิ โอ้ โอ้แรงดีชิบไปเลย แรงโคตรดี สวยๆ เผินแล้ว อืมโดน โอ้โหแรงดีทุกตัวเลยเนาะ แรงดีทุกตัว ของนี้ นี่ ตัวสวยๆ นี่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 มานี่ละ ตัวหน้าสวยตัวหน้าสวยตัวหน้าสวย สุดแล้วโอ้โหตัวล่างนี้ใหญ่ โอ้ย ตัวล่างมาเลยนะ เอ้าเมื่อกี้ถูกหลุดได้ไงวะ ตัวนี้ใหญ่ เดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อน รอผมก่อน รอผมหน่อยรอผมหน่อย รอผมหน่อยรอผมหน่อย ตัวนู้นก็ได้วะ ตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ใหญ่ โอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้โห ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห หุบ ไอตัวนี้ย่อยเถอะวะตัวนี้ย่อยเถอะวะ อยู่ใต้น้ำ ดินดินดินวิ่งวิ่งวิ่งอย่าหลุดเด้อ วิ่งอู้ อ่ามาดูก่อน เนี่ยเข้าไป ขึ้นมาดูก่อนมาคุยกันก่อน ใหญ่วะ ใหญ่จริงเว้ย นี่ใหญ่เว้ย นะ ตัว ใส่ก่อนจะหลุด ใส่ทั้งก่อนใหญ่ก็ นี่ก่อนจะหลุด ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหลงลึก นี่ก็ได้วะ นี่ก็ได้วะ ตัวนี้ก็ได้วะ ตัวนั้นลงลึกตัวนี้ก็ได้วะ อุ้ยแรงดีอุ้ย อุ้ย มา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 ดูดิ แรงดีแท้ อืมตัวดี โอ้ย โอ้โหตัว นะ ใหญ่อ้วนๆเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ลงลึกกว่า อุ้ยนู่นก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ดินดิน ดิน ดิน ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวน้าพวกนี้มันลงมาแล้ว โอ้โหตัว เป็นโหลมั้งตัวนี้ หนักเท หนักตึ้งเลยอะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ยตัวนี้โลกว่านะนะ ดู โคตรใหญ่ ตัวใหญ่ โดน โดน วิ่งมานี่แล้ว วิ่งเข้าพักตะพืด อุ้ยหลุด อะไรวะ โอ้ปึ๊ดเดียวเองกระตุก ตัวใหญ่ทีแรกร้องดีจัด ปลามือนั่นนะ อ้าว ถึงว่าน้ำแข็งน้อย โอ้โห อืม เจอด้วย แข้งน้อยไปหน่อย ถึงบ้านแล้วนะนะ <coughs> นี่ วันนี้พวกโทรมาปลาล่องกับ ตัวนี่ ไปซ้ายเลยเว้ยเกือบเที่ยงเลยวะ เกือบไม่ทัน โอ้ยตัวใหญ่ลอง ลึกครับตัวใหญ่ไปดูว่าจะได้กี่ตัวนี้ ได้เยอะอยู่เลย โห อืม ตัว เล็กๆรุ่นรุ่นนี้ยิงตอน ปลาใหญ่ไม่ลองก็เลยจัดตัวรุ่นมา อืมใหญ่ตรงนั้นนะนะดูดิ ดูตัวดิ อืม ตัวเสื้อทั้งนั้นเลย นี่ก็ใหญ่ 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 ตัวดีๆนั้นเลยนะนะ อืมเบลอเลยตัวนี้ อ้วนด้วยตัวนี้ ตัวนี้โคตรอ้วนเนี่ย ทิมทิมทิม ไปซ้ายแล้วนะนะลอง ช่วงเช้าต้องก็เช้าแล้วเข้าโผล่มา ดีนะไปทัน ยังได้ยิง ยังได้ยิงอยู่
นี่ครับนานาเป็นผลงานของยิงปลาล่องวันนี้ครับ
อืม
ขนาดผมไปช่วงเกือบเที่ยงแล้วครับเขาโทรมาตามครับผมก็ไปเลยครับ
นี่นะ ดูตัวดิ
ได้มาไล่ตัวอยู่ครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะได้กี่ตัวเนี่ย
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ
สองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบหก ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนาๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตัวนะนะ เนี่ย โอ้เบิ่มเบิ่มทั้งนั้นยอด ไปช้าเกือบเที่ยงแล้วนะนะ ดีนะไปทัน ไก่ด้วย นี่